สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องสาวนุ้ยบ้านผือหาของป่าค่ะ คลิปนี้สิพามาจับปลาค่ะพี่น้อง สูบตั้งเครื่องไว้ตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ นี่ตอนเช้ามานี่ก็ได้เวลาสิจับละค่ะ อีกนิดเดียวเองค่ะ สูบขึ้นไปอีกนิดนึงเดี๋ยวก็จับกันละค่ะ
บัดซุมื้อก็เบ็ด บัดซุสางก็เบ็ดเฝ้า
ธุรกิจส่วนตัว บ่ทันได้ลง พากันลงจับปลา เฮ็ดหนูก่อน หนูราคาดี ของคุณสราวุธ เราได้จักกี่พันโต <laughs> 34 กับ เอ้า อยู่ไส
มาลงมาอีก
หนูคุณอยู่ไส เนี่ย หนูคุณอะ
นี่ดิ กระเป๋าไผ่หลังบ่ว่าจังบ่หนักอยู่
ยิบ โลบ่ โลบ่
โล
ไปเมืองของเขา
โล
โลกว่า
โอ้ย ไปมาเจ็ดไก่มาหนาวเมื่ออะไรวะ ไปได้ไปโชว์กันไป
เอ้ย เส้นไก่เขาได้แต่โตใหญ่ได้
บ่ได้มาอะไรมีแต่ขา
1 โลนะครับ
จับสั่งมือ สั่งมือสั่งท้อง
สั่งมือได้ นั่นเหรอ
โลหนึ่ง
โลหนึ่งพอดี เออ
บ่ ก็โลกับโล
โล
โลอ่อนหนึ่ง
โล โลขีดขีดดิ โลเกือบขีด
คือบ่ดีหอดโลครึ่ง ยังว่าอยู่ออกมาเลย
ขั่วหนูพี่น้อง ขั่วหนู เธอสิได้ลงจับกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องก่อน ครัวบ้านทงเพิ่น
ขั่วหนูครับ ขั่วหนู หอม
สามขาสมัยเป็นลูกเสือแล้ววะ
ครับ ขาทำไมอ้าย
สมัยอ้าย
ครับ นี่ครับ ต้มปลากันแล้วแล้ว
ต้มปลาใส่ไข่มดแดงเด้อพี่น้อง โอ้ เต็มสูตรเพิ่นเลย
ต้มปลากันเต็มคาราเบลละ ปลายางมันอยู่
ปลา ขั่วเครื่องก่อน
ว้าย ปิ้วนี่เรียกว่าบ่อยปิ้วแล้ว นี่เดี๋ยวว่านี่ออกมาอยู่มันบ่เสีย
ลูก
แนวปรุงไข่เพิ่น
นี่คือแนวปรุงไข่แม่นบ่นี่
บ่ครับ พุ่น ตัวพุ่น
ต้มปลา
บ่นั่นตัวนั้น
โอ้ บักสองสาว
เปิดกินเพิ่นเบิดล่ะ เปิดกินของเพิ่นเบิดล่ะ เพราะหามาแทนเพิ่นบ่มีอยู่
ก็จัดมาแทนเพิ่น ปรุงไข่
มันขาอยู่โพดล่ะ บ่ได้มาสอดอยู่
ก่อนสิลงจับปลา อีพ่ออีแม่ยะ อีปลาไข่
อันนี้เราว่างเลย
ปลาไข่มาเด้อ กินข้าว
อันนี้มานั่ง อันนั้นนั่งก่อนจะเผื่อ
ขั่วหนู ขั่วหนู เริ่มค่ะ การจับปลาเรียบร้อย อีปลาดุกทะลุนนั่นเนาะ มีแต่รุ่นน้อยๆ ค่าไซส์ โจมปลามาล้างล่ะค่ะพี่น้อง ตามสเต็ปเพิ่นเลยนี่ อู้
พี่น้อง
แม่นทำไมอู้อู้คนแบกถึงขนาดเซ่พายเซ่พี่น้อง
ข้าเซ่เออน้องเอฟซีเฮา
ยีบโอ้มีบักหัวใหญ่อยู่น้ำจ้ะนี่
ยอดครับสุดยอดครับ ว่าสิมานเหรอ
มีแขน้ำอยู่ตัวนี่ ไปตามไปเมืองพี่น้อง <laughs> แขก็มี เว้ยเขาโยนงูขึ้นปั้นไดไปนี่ สร้างนี่ไหม ปกติเขาโยนงูขึ้น
วันนี้เราไม่เอางู
แขก็มีด้วยครับพี่น้อง
มีแต่ปลาดุกแหละปลาเท่าได้เฉพาะเลยปลาดุก เสียดหน่อย
นั่น
หน่อย
ขับบ่บาทที่นี่
เอาครับ
กระเดิดก็มีด้วยค่ะ ว่าดุกหลายดุกหลาย ดุกขาวดุกขาวจูนพูนรุ่นนี้หลายบ่เสียหลัง นั่นเลยที่จับบางหนึงนี่ได้อยู่แม่นบ่ น่ะเห็นบ่
ไปวันอัน60ก็ไปได้ได้ปลาดุกเนาะ
ได้
มาคัดมันตัวงามอยู่เลย
สลิดก็มีนะ ลูกขาวไปตะกินเถอะแล้วปลาดุกไหม
สลิดใส่คู่แล้วบ่ ทั้งหลัง
เป็นหยัง
เว้ยมึงเอากระตาพิษมาล่ะ
เมี่ยง
ขาด
ขาด
เขาประเทศกันนี่แหละพอ
อืม
เขาแบบย้ายจะเลยเรื่องพอ
ช่อน ไซส์ใหญ่
ลูกพี่คนนี้มึงบ่ต้องห่วงหรอก
ๆหนังนะ
กูอยากจะมึงเสียเมื่อบ่ละ
ไพเซ่ได้มาเนี่ย
เมียงที่ได้สู้ปีกบ่อันมันได้นั่น
แต่ป้านี่น้ำยา ระวังมันแทงเด้อ
ว่าหมู
พูดหนีบมือ มาอีกรอบแล้วค่ะพี่น้อง
คมไว้
มือหนึ่งคมมือหนึ่ง
อย่าไปไก่มันตีลาบอ่ะที่นี่
ต้องยกขึ้นมือต้องคมลง
นี่โอ้ยดุกทางนั้นพี่น้อง ช่อนก็มีนะคะ ดุกรวมไซส์
สัมผัสตลาดเลยว่ะ
เออ
อ๋อเหมือนปลา
แมน
เลย
ป้าเลี้ยงไว้อุ้ยอุ้ย
แต่ส่วนมากอันตลาดเขาจะเป็นเอ็น เขาสิเน้นเอ็นเพราะว่าเท่าที่เคยขายมาก่อนบอกว่าพากันลงเอ็น ก็บ่ฮู้กันเขาว่ามันทนกว่า เขาว่ามันทน
เอ็นมัน
คันเอาอุ้ยมามันตายเร็ว ก็เคยลงอุ้ย
อุ้ยอุ้ย แค่ อีบ เออเออ เออโอ้ย อีพอโก้ โอ้ยมีแต่แขนะวะ
ปลาดุกก็มีปลาดุกเลี้ยง
<laughs>
ว่าไปขันเป็นตัวงามอยู่ ที่ไหนได้
อืม หมดขี้ต้ม ดุกพี่น้องดุกดุกดุก กรอบเลย
มาก็ได้เสียเปรียบกัน เสียเปรียบกันมาเหมือนกัน เดี๋ยวมาหาผู้ใหญ่โอ้ ทั้งความเดียวเลย ไม่บอกคุยเลยแล้ว
แล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วอู้ลุน อุ้ยถุงนี่ไหม มันธรรมดาเลยครับ
โอ้ยเมียงปลาดุกเนี่ย
หักเลย
เหี่ยวเหี่ยว เห็นมันตัด
อืม ได้แค่อีกแล้ว
นโมชอบไหม
อืมอุ้ย
ตัวใหญ่ไหมนโม
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่มากนะโม
แต่ปลาช่อนตัวใหญ่กว่า
โอ้ยสุดยอดเลยครับพี่น้อง ลอยจอยเดี๋ยวจะไปมึงบทสรุปอยู่เฮือนค่ะพี่น้องคัดป้าเรียบร้อย มึงสีโซแม่ป้าเข็ง
ไปจ้า ไปจ้า
ป้าเข็งนี่ปิ่งกิน
ไป ใส่
นี่แม่บักใหญ่เลย
ใส่
มีจักแม่ละมานี่หลายแม่อยู่
เฮ้ย
นี่
กลัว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 
มีแม่ใหญ่อยู่สองแม่
พี่ทำยั่วหิวน้ำแล้ว
อีพอ อันนี้ป้าหลุนแพด้วยค่ะพี่น้อง
เอาใส่อีก
คุณยายมาซื้อปลา
มันลื่นแล้วนี่
อีก สามตัว สามตัวเหมือนกันว่ะ
เอาตัวนี้ใส่เอาตัวนี้ออกกันเลยตัว
อืม
นั่น นั่น5 โลครึ่งพอดี เอา
5 โลพอดี
เอาก็5 โลครึ่งนี่ก็ตะกร้า 5 ขีด ก็นี่อีก5 โล 5 โลครึ่งเอาเย็นไว้ดูก่อน
ส่วนนี้ คือปลาดุก